โซลาร์เซลล์ติดบ้านสวนราคา 45,000 บาทชุดนี้นะคะ สามารถใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินกำลังไฟนะคะ ไม่เกิน 2,500 วัตต์ได้นะ เมื่อช่างขึ้นหลังคาไม่ว่างนะคะ นิสาก็เลยขึ้นเองค่ะ วันนี้เราติดไป 3 แผงนะคะ ใช้เวลาติดประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ แผงเป็นแผงโพลีนะคะ ติดบนเมทัลชีตเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยค่อนข้างง่าย แล้วก็ทรงตัวค่อนข้างง่ายนะคะ แค่ 1 ชั้นเอง นิสาก็เลยทำได้ค่อนข้างไวนะ ตรงนี้เนี่ยเราใช้เวลาในการติดตั้งและต่อสายไฟเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็ตากแดดอยู่แบบนั้นเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเหล็กเนาะ ตัวสาย cable tie นะคะ แล้วก็สกรูยิงเหล็ก สกรูยิงไม้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเก็บสายให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเฉยๆนะคะ สามารถใช้ตัวของ cable tie ได้ค่ะ มาในโซนของ charger เบรกเกอร์แล้วก็อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นิสา connect เองเนาะ ก็จะค่อยๆทำค่ะ ตั้งแต่ ไล่ตั้งแต่เบรกเกอร์ลงมานะคะ ตัวสีฟ้าก็คือ charger นะคะ ที่สามารถรองรับได้ 60 แอมป์สูงสุดนะคะ แล้วก็เราก็จะมีการเข้าหางปลาทุกตัวนะคะเนาะ แล้วก็ ย้ำให้แน่นนะคะ ด้วยคีมย้ำนะ ตัวนี้ก็จะทำให้มันแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็ การที่เราจะใส่ สายไฟนะคะ เข้าไปในช่อง terminal ต่างๆ มันก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็มาตัดท่อ อันนี้จะเป็นรางที่เอาไว้เก็บสายไฟค่ะฉายคาดหัวที่ช่วยชีวิตนิสาในวันนี้นะคะ
และไฟฉาย
ราคาเพียงแค่ 200 กว่าบาทเท่านั้น ใครที่อยากได้ไปตามก็นี่คือไฮไลท์ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับไฟฉายตัวนี้
กันนะ
ไม่ได้ไฟฉายตัวนี้นี่แย่เลยนะคะ เพราะบ้านลูกค้ามืดมากไม่มีหน้าต่างเลยนะ
การติดตั้งในวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราใช้เวลาไปประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ ในการติดตั้งแผง แล้วก็ติดตั้งจุดที่เป็นเบรกเกอร์นะคะ แล้วก็เป็นการติดตั้งไฟบ้านอีก 3 จุดนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ช่างขึ้นหลังคาไม่มาเนาะ นิสาก็เลยต้องทำเอง ดังนั้นมันอาจจะช้าไปนิดหน่อยนะคะ ยังไงก็ ต้องขออภัยลูกค้าด้วย แต่ก็โอเคค่ะ ระบบต่างๆ สามารถรันได้ตามปกตินะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือนะคะ ที่ส่งมาให้ใช้เรื่อยๆ แล้วจะบอกว่าพี่ๆคะดูสิ ถ้าหนูไม่ได้ตัวไฟฉายตัวนี้เนี่ย นิสาแย่มากเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมองไม่เห็นรายละเอียดเลยอะว่าเราจะต้องทำแบบไหนมันจะตรงไหมนะถือว่าค่อนข้างที่จะ useful แล้วก็มีประโยชน์มากยังไงก็ฝากไปตามด้วยนะคะ ส่วนของไฟฉายคาดหัวนะคะ ก็ได้จากแบรนด์นี้เหมือนกัน เดี๋ยวขึ้นให้นะ ใครที่อยากจะไปตามได้เลยราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะ พี่ๆ ถ้าใครอยากจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดไหนเนี่ย แจ้งนิสาล่วงหน้านะ จะได้ออกแบบระบบให้ถูกต้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราใช้ไฟโซลาร์เซลล์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ maintenance ระบบค่ะ ทุกวันนะ เราจะต้องดูว่าเรามีแสงอาทิตย์ไหมนะคะ แล้วก็แบตเราเต็มไหม ถ้าเกิดว่าแบตไม่เต็มเนาะ ก็เราก็ลดการเครื่องใช้ไฟฟ้าลงแค่นั้นเอง ใครที่บอกว่าโซลาร์เซลล์ใช้ยากเนี่ย อันนี้เขาอาจจะยังไม่ได้รู้ว่ามันมีเทคนิคการใช้อยู่ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ
ขอสรุปการเดินทางนะคะ เราเดินทางจากเชียงใหม่ไปน่านเนี่ยใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่ไปถึงน่านนะคะ ก็ไปที่พักก่อนนะ อยู่ในตัวอำเภอท่าวังผา หลังจากนั้นเนี่ยวันต่อไปเราถึงขับขึ้นไปบนดอยนะคะ ซึ่งใช้เวลาขับประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ขึ้นจากบ้านสบขุ่นขึ้นไปอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ระยะทางใกล้มากแต่ว่าทางไม่ดีเนาะ ก็เลยต้องผ่านหลายจุดนะคะ แล้วก็ต้องเป็นรถโฟร์เท่านั้นถึงจะเข้าไปได้นะคะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่ ตัวหมู่บ้านเนี่ยอยู่อำเภอนะคะ ไม่อยู่ในพะเยาแต่ว่าต้องเข้าทางน่าน